สวัสดีครับ ผมเติ้ลจาก Carnatomy ออนไลน์ครับ พบกันเป็นประจำแบบนี้ทุกสัปดาห์นะครับ ช่วงนี้นะครับความต้องการในการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ของคนไทยสูงขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนจะไปฉีดวัคซีนนะครับหรือว่าหลังฉีดวัคซีนแล้วก็ตามเนี่ยก็ต้องอย่าลืมดูแลตัวเอง ใส่หน้ากากนะครับล้างมือบ่อยๆ แล้วก็รักษาระยะห่างระหว่างกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้รายการ Carnatomy ของเรามีสาระความบันเทิงมากมายมาฝากคุณผู้ชมถึงบ้านไปชมกันเลยครับ
Great Wall Motor แนะนำ All New Haval เอช ซิก Hybrid เอส ยู วี ภายนอก ดีไซน์โดดเด่น ด้วยการใช้เส้นโค้งและลายเส้นที่เรียบง่าย ให้ความพรีเมียม ล้ำยุค ไฟหน้า แอล อี ดี อัจฉริยะ Intelligent แอล อี ดี Headlamp หลังคา Panoramic Sunroof ขนาดใหญ่ แถบไฟท้ายแบบ แอล อี ดี พาดยาวจากซ้ายจรดขวา ภายในสปอร์ต โฉบเฉี่ยว ดีไซน์ two-tone ให้ความรู้สึกถึงโลกอนาคต เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าอัจฉริยะ ติดตั้ง multi display พร้อมจอ infotainment ขนาดใหญ่ พวงมาลัยไฟฟ้าแบบ multifunction พร้อม Wireless Charger เครื่องปรับอากาศอัตโนมัติแบบคู่ พร้อมตัวกรอง ซี เอ็น เก้าสิบห้า ครบครันด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยีล้ำสมัย All New Haval เอช ซิก Hybrid เอส ยู วี ใช้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตร Turbo Supercharged วี จี ที ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังสูงสุด สองร้อยสี่สิบสาม แรงม้า ระบบเกียร์ไฮบริด สอง เกียร์ ติดตั้งที่เครื่องยนต์ หนึ่ง เกียร์ และที่มอเตอร์ขับเคลื่อนอีก หนึ่ง เกียร์ เพื่อรองรับการขับเคลื่อนที่หลากหลาย
คุณเคยตื่นเต้นไปกับโลกความเร็วแบบนี้ไหม ความเร็วที่ดูสนุกเร้าใจ ที่แทบจะสมจริง แต่นี่ไม่ใช่โลกความเร็วสำหรับเรา สิงห์ World of Speed พาคุณก้าวสู่ สี่ สนามแข่งจริงระดับโลกแบบ Exclusive ที่สเปน ออสเตรีย สิงคโปร์ และญี่ปุ่น ก้าวข้ามทุก speed สู่ที่สุดแห่งความเร็วตัวจริง กับสิงห์ World of Speed
พบกับนิตยสารในเครือสื่อสากลทั้งสองฉบับ ฟอร์มูล่า สาระสะใจคนรักรถ Four Wheels นิตยสารสำหรับผู้รักชีวิตอิสระ ทุกต้นเดือน
ช่วงจับชีพจร สนับสนุนโดย
พบกับนิตยสารในเครือสื่อสากลทั้งสองฉบับ ฟอร์มูล่า Four Wheels ทุกต้นเดือน
เคยสังเกตไหมครับว่าเวลาที่เราไปเติมน้ำมันในปั๊มน้ำมันเนี่ยทำไมเขาถึงให้เราต้องดับเครื่องยนต์ด้วย เดี๋ยววันนี้เราไปไขข้อข้องใจกันครับ สำหรับใครที่ช่างสังเกตนะครับจะเห็นว่าเวลาเราขับรถเข้าไปเติมน้ำมันนะครับ เขาก็จะมีป้ายเนี่ยเป็นป้ายเตือนมาวางอยู่หน้าฝากระโปรงรถเราถ้าสังเกตให้ดีเนี่ยในนั้นเนี่ยเขาจะมีอยู่สี่ข้อนะครับที่เราจะต้องปฏิบัติตามเวลาเด็กปั๊มน้ำมันเติมน้ำมันเข้าไปในถังน้ำมันของเราเนี่ยมันจะมีไอน้ำมันระเหยออกมาด้วยในบางปั๊มเนี่ยในรุ่นใหม่ๆนะเขาก็จะมีจุกที่เอาไว้อุดไม่ให้ไอน้ำมันระเหยออกมาแต่ยังไงก็เล็ดลอดออกมาได้นะครับไอไอน้ำมันเหล่านี้เนี่ยถือว่าเป็นตัวสำคัญเลยที่ทำให้เกิดไฟได้เกิดประกายไฟได้ถ้ามีอากาศนะครับซึ่งเป็นออกซิเจนเชื้อเพลิงเนี่ยที่เป็นไอน้ำมันนะครับบวกกับอุณหภูมิที่เหมาะสมเนี่ยมันทำให้จุดติดได้เลย เขาก็เลยพยายามไม่ให้มันเกิดข้อเหล่านี้นะครับก็คือดับเครื่องยนต์เนี่ยดีที่สุดนะครับดังนั้นนะครับเพื่อลดความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นได้เนี่ยเขาก็เลยออกกฎเหล็กมาสี่ข้อนะเดี๋ยวเราไปทำเข้าใจกันทีละข้อแล้วกัน ข้อแรกนะครับคือต้องดับเครื่องยนต์ทุกครั้งเนี่ยนะครับขณะเติมเนี่ยเราเนี่ยไม่รู้ว่าส่วนไหนของรถเนี่ยมันจะเกิดประกายไฟได้เนาะเครื่องยนต์เนี่ยมันอาจจะอยู่ข้างหน้าถังจะอยู่ข้างหลังต่างห่างกันแต่ว่ามันก็มีโอกาสที่จะจุดติดได้เพราะว่าถ้าเครื่องยนต์ทำงานเนี่ยระบบไฟฟ้าในรถก็ทำงานด้วยอย่าลืมนะครับว่าเครื่องยนต์เนี่ยมีระบบไฟฟ้าด้วย ดับเครื่องยนต์เนี่ยถ้าเกิดเป็นรถยนต์ก็ไม่ต้องลงจากรถนะอยู่ในรถได้นะครับแต่ว่าถ้าจะเปิดหน้าต่างก็เปิดได้นะครับไม่ได้ว่ากันเพียงแต่ว่าไม่ควรเปิดด้านที่เติมน้ำมันเพราะว่าไอ้น้ำมันเนี่ยมันจะมาตามลมบางทีมันเข้ามาเหม็นไอ้ที่เหม็นเนี่ยคือเหม็นไอ้น้ำมันนะครับส่วนลงจากรถเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับแล้วก็ในรถรุ่นใหม่ถ้าเป็น motorcycle เนี่ยขาตั้งเปิดขาตั้งปุ๊บเนี่ยเครื่องยนต์ก็ดับแล้วนี่ก็คือการ save อย่างหนึ่งข้อสามแล้ว เฮ้ยข้อสองก็แหละ ข้อสองนะก็คือห้ามสูบบุหรี่ ที่เขาไม่ให้สูบบุหรี่อ่ะเพราะว่ามันจะเหม็นนะครับห้ามสูบบุหรี่ก็เราก็คุ้นเคยอยู่แล้วเนอะการสูบบุหรี่เนี่ยคือการจุดประกายไฟเนาะมันก็มีไฟมีอะไรซึ่งพอเวลามันไปใกล้กับน้ำมันหรือว่าไปใกล้กับแก๊สหรือ แอล พี จี อะไรเงี้ยมันก็คืออันตรายได้อย่างชัดเจนซึ่งตรงนี้ผมคิดว่านะหลายๆที่ทำได้ดีเพราะว่ามันใกล้ตัวเนาะใครสูบไปสูบไปไกลในสถานีน้ำมันเนี่ยเขาจะมีสถานที่สูบเนี่ยแยกออกไปอยู่แล้วนะครับ ส่วนข้อสามนะครับห้ามใช้โทรศัพท์เรื่องนี้หลายๆคนเนี่ยก็เป็นเรื่องถกเถียงกันใช้กับโทรต่างกันยังไงจริงๆอยากจะบอกว่าไม่ใช้ดีกว่าเพราะว่าสังเกตเวลาโทรศัพท์นะครับโทรเนี่ยมันมีขึ้นเป็นกระแสไฟฟ้าออกมาเนี่ยโทรศัพท์เราเนี่ยร้อนเลยนะครับที่โทรศัพท์ร้อนเพราะอะไร อ่าเพราะว่าแบตเตอรี่จะหมดแล้วไงมันเลยร้อน เป็นอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันก็สามารถจะเหมือนกับลัดวงจรอะไรได้อย่างเงี้ยทางที่ดีเนี่ยคือไม่ใช้มันเลยดีกว่า เอาล่ะข้อสุดท้ายนะครับคือห้ามก่อประกายไฟใครจะมาก่อประกายไฟเอางี้ผมก็ยังไม่เคยเห็นนะแต่ว่ากฎเหล็กเนี่ยข้อที่สี่เนี่ยเขาก็ออกมาเพื่อที่ป้องกันคนไปทำอะไรแผลงๆแบบนี้นะครับข้อทั้งหมดเนี่ยก็คือเป็นสี่ข้อกฎเหล็กเลยที่เราจะต้องทำตามถึงแม้ว่าเมืองไทยจะร้อนเนอะ ดับเครื่องแป๊บเดียวไม่เป็นไรหรอกก็ถือว่าเป็นการพักผ่อนเครื่องยนต์ด้วยและอย่างหนึ่งมลพิษก็จะไม่มีในบริเวณปั๊มนะครับมันอาจจะเป็นพื้นที่แคบและจำกัดเนี่ยอากาศถ่ายเทได้น้อยอยู่แล้วนะครับแล้วเราไปเปิดติดเครื่องยนต์ไอเสียออกมาโอ้โหเหม็นคนมาเติมน้ำมันก็เหม็นพนักงานก็เหม็นมีแต่แย่นะครับฉะนั้นพยายามดับเครื่องนิดนึงดีกว่านะครับทุกคนต้องปฏิบัติตามกฎเหล็กสี่ข้อนี้นะครับเอาล่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเติมน้ำมันก่อนโหช่วงนี้น้ำมันขึ้นขึ้นอะไรบ่อยๆนะไปแล้วครับ
คุณเคยตื่นเต้นไปกับโลกความเร็วแบบนี้ไหม ความเร็วที่ดูสนุกเร้าใจ ที่แทบจะสมจริง แต่นี่ไม่ใช่โลกความเร็วสำหรับเรา สิงห์ World of Speed พาคุณก้าวสู่ สี่ สนามแข่งจริงระดับโลกแบบ Exclusive ที่สเปน ออสเตรีย สิงคโปร์ และญี่ปุ่น ก้าวข้ามทุก speed สู่ที่สุดแห่งความเร็วตัวจริง กับสิงห์ World of Speed
เราจะทำให้รู้เลยว่าสมรรถนะของรถเนี่ยมันทำได้เยอะกว่าที่เราคิด
รู้สึกว่าคุมได้ดีขึ้นแล้วแก้ไขอาการรถที่บางทีเราเจอในแล้วเราไม่รู้จะทำยังไง
จะได้รู้ว่าถ้าเกิดเราเจออุบัติเหตุมีอันตรายเนี่ยเราจะทำตัวยังไง
เพราะฉะนั้นก็เรียกว่าเราได้ประโยชน์มากครับ เรียกว่าขับขี่อย่างปลอดภัยสมชื่อคลาสนี้ฮะ
ช่วง เอ็กซเรย์ สนับสนุนโดย
พบกับนิตยสารในเครือสื่อสากลทั้งสองฉบับ Formula Four Wheels ทุกต้นเดือน
ไอความพยายามที่จะหาพลังงานทดแทนมาให้กับรถ เพื่อใช้แทนพลังงานหลักที่อาจจะหมดไปในอนาคตเนี่ยมันมีมาตั้งนานแล้วล่ะครับ และพลังงานไฟฟ้านะครับก็เป็นพลังงานทดแทนที่ได้รับความสนใจมากที่สุด ที่จะเอามาใช้แทนน้ำมัน แต่รถที่ใช้พลังงานไฟฟ้าในการขับเคลื่อนจริงๆเนี่ยมันก็มีข้อจำกัดหลายอย่างครับ จนทำให้หลายๆคนเนี่ยกังวล สงสัยว่าถ้าซื้อมาใช้จริง ๆ แล้วมันจะสะดวกสบายจริงหรือเปล่า เอ้าไม่เป็นไรครับ ใครที่ยังกังวลอยู่ ลองไปชมรถต้นแบบคันนี้ดูครับ แล้วคุณอาจจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้น มาเลยครับ รถยนต์ในอนาคตจะขับเคลื่อนด้วยพลังไฟฟ้าอย่างแน่นอนนะครับ แต่ว่าที่มาของพลังไฟฟ้านั้น อาจจะไม่ใช่จากการเสียบปลั๊กเพื่อชาร์จไฟอย่างเดียว Lightyear ผู้ผลิตรถยนต์พลังงานแสงอาทิตย์จากเนเธอร์แลนด์เนี่ยได้เผยโฉมต้นแบบ Lightyear One เป็นครั้งแรกในช่วงกลางปี สองพันสิบเก้า และได้รับการจัดอันดับโดยนิตยสาร Time นะครับให้เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดหนึ่งในร้อยอันดับแรกของปี สองพันสิบเก้า ครับ ซึ่ง Lightyear One เนี่ยเป็นสปอร์ตซีดาน ห้า ประตูนะครับ ผลงานออกแบบโดดเด่นล้ำสมัยของ Lightyear ร่วมกับบริษัทออกแบบยานยนต์ Grand Studio เอส อาร์ แอล ประเทศอิตาลี มิติตัวถังนะครับ ยาว ห้าพันห้าสิบเจ็ด มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด มิลลิเมตร แล้วก็สูง หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบหก มิลลิเมตรครับ ส่วนน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย กิโลกรัม พลังขับเคลื่อนได้จากแผงโซลาร์เซลล์บริเวณหลังคานะครับ แล้วก็บริเวณฝากระโปรงหน้า ซึ่งสามารถเปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์ให้กลายเป็นพลังงานไฟฟ้า เก็บไว้ในแบตเตอรี่ขนาด แปดสิบ กิโลวัตต์ชั่วโมงได้ครับ Lightyear One ใช้ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ โดยติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้าแบบแยกไว้ในแต่ละล้อ หรือที่เรียกกันว่า In-Wheel Motor ถ้าแบตเตอรี่เต็มนะครับ จะสามารถวิ่งได้เป็นระยะทางไกลถึง เจ็ดร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตร จากการทดสอบตามมาตรฐานของ ดับเบิลยู แอล ที พี ของยุโรป คิดเป็นประสิทธิภาพพลังงานที่มากกว่าถึง สาม เท่าครับ เมื่อเทียบกับรถยนต์ไฟฟ้าอื่นๆ ที่จำหน่ายอยู่ในตลาดปัจจุบัน นอกจากจะถูกออกแบบให้มีค่าสัมประสิทธิ์อากาศพลศาสตร์ต่ำที่สุด เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้พลังงานแล้วนะครับ Lightyear One ยังเลือกใช้ยางที่มีความสามารถในการทานการหมุนต่ำ แล้วก็เบา ช่วยให้รถมีน้ำหนักน้อยลงครับ ซึ่งการที่รถมีน้ำหนักน้อยลงเนี่ยจะยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ และเพิ่มระยะทางวิ่งให้ได้มากขึ้นนะครับ โดย Lightyear One ร่วมมือกับ Bridgestone ครับ ออกแบบยาง Bridgestone Turanza Eco รุ่นใหม่ เพื่อใช้กับรถ Lightyear One โดยเฉพาะ ซึ่ง Bridgestone Turanza Eco รุ่นพิเศษเนี่ยเป็นยางในกลุ่มประหยัดเชื้อเพลิงของ Bridgestone ในตระกูล Ecopia นะครับ ซึ่งออกแบบมาเพื่อใช้กับรถยนต์พลังงานไฟฟ้าแสงอาทิตย์ ความต้านการหมุนของยาง Bridgestone Turanza Eco ที่ต่ำมากเนี่ยจะช่วยเพิ่มระยะทางวิ่งให้ได้ไกลกว่าเดิมนะครับ พอเอามาเปรียบเทียบกับยางรุ่นอื่นๆของ Bridgestone แล้วเนี่ยมันเทียบเท่ากับการลดน้ำหนักตัวรถลงถึง เก้าสิบ กิโลกรัมเลยทีเดียวครับ นอกจากนี้นะครับ Bridgestone ยังปรับปรุงการกระจายตัวของซิลิก้าในยางนะครับ โดยใช้เทคโนโลยีการผสมแบบใหม่ ซึ่งทำให้ยางมีน้ำหนักเบาลงราว สามจุดหก กิโลกรัม หรือประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักยางต่อรถ หนึ่ง คันนั่นเองครับ โดยการลดน้ำหนักนี้นะครับไม่ทำให้ประสิทธิภาพ อายุของยาง และการยึดเกาะถนนลดลงแต่อย่างใด บนแก้มยาง Bridgestone Turanza Eco จะมีตราสัญลักษณ์ Bridgestone อี วี ซึ่งเป็นเครื่องหมายของยางที่ออกแบบมาสำหรับรถยนต์พลังงานไฟฟ้า และผ่านข้อกำหนดของผู้ผลิตรถยนต์ ทั้งเพิ่มการอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ ยาง และประสิทธิภาพในการควบคุมการขับขี่ครับ Lightyear จะเริ่มทดสอบ Lightyear One ภายในไตรมาสที่ สอง ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ แล้วก็คาดว่าจะเริ่มทำตลาดในยุโรปได้ ภายในปลายไตรมาสที่ สี่ นี้ครับ
คุณเคยตื่นเต้นไปกับโลกความเร็วแบบนี้ไหม ความเร็วที่ดูสนุกเร้าใจ ที่แทบจะสมจริง แต่นี่ไม่ใช่โลกความเร็วสำหรับเรา สิงห์ World of Speed พาคุณก้าวสู่ สี่ สนามแข่งจริงระดับโลกแบบ Exclusive ที่สเปน ออสเตรีย สิงคโปร์ และญี่ปุ่น ก้าวข้ามทุก speed สู่ที่สุดแห่งความเร็วตัวจริง กับสิงห์ World of Speed
พบกับนิตยสารในเครือสื่อสากลทั้งสองฉบับ ฟอร์มูล่า สาระสะใจคนรักรถ Four Wheels นิตยสารสำหรับผู้รักชีวิตอิสระ ทุกต้นเดือน
ช่วงกายวิภาค สนับสนุนโดย
พบกับนิตยสารในเครือสื่อสากลทั้งสองฉบับ Formula Four Wheels ทุกต้นเดือน
อ้าวรอชมความสำเร็จกันต่อไปนะครับแหมต้องบอกจริงๆว่าวงการนี้เนี่ยมันมีอะไรมาให้เราตื่นเต้นกันตลอดเช่นเดียวกับการทดสอบรถของสองพี่น้องลองรถครับ
รถ crossover กำลังได้รับความนิยม เพราะความกว้างขวางของเขา จุของก็ได้ จุคนก็ดี
ความจุอย่างเดียวคงยังไม่พอนะคะ เพราะว่าต้องใช้เหตุผลอื่นในการช่วยตัดสินใจด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงบประมาณ ความปลอดภัย การใช้งานในเมืองแล้วก็ต่างจังหวัดนะคะ แบบนี้สิคะถึงเรียกว่าครบครัน
Okay.
Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น เขาออกแบบมาตอบโจทย์คนไทยเลยครับ เพราะว่าเขาออกแบบให้มี สาม แถว เจ็ด ที่นั่ง ยกสูงจากพื้นขึ้นมา ลุยน้ำท่วมได้สบาย และที่สำคัญราคาจับต้องได้ครับ
แหมพูดอย่างนี้อยากลองเลยค่ะ
การออกแบบของ เอ็กซ์ แอล เซเว่น ทำให้รถคันนี้ดูแตกต่างจาก Suzuki Ertiga ครับ ตรงที่ความทะมัดทะแมง แล้วก็พร้อมลุย เสริมความบึกบึนด้วยโป่งซุ้มล้อและแถบสีดำข้างฝากระโปรง ไฟท้าย แอล อี ดี ของเขาออกแบบรับกับกระจกด้านท้าย ส่วนเชฟบริเวณนี้คล้ายกับของ Volvo เลยครับ
คอนโซลกลางนะคะ ที่เขาใช้วัสดุคาร์บอนแทนลายไม้ค่ะทำให้รถคันนี้ดูทันสมัยมากขึ้นค่ะ หน้าจอขนาด สิบ นิ้วของเขาเป็นทัชสกรีนด้วยค่ะ ฟังก์ชันใช้งานง่ายค่ะ บุ๊กชอบมาก ๆ เลย พวงมาลัย D-shape ทรงสปอร์ต สาม ก้านนะคะ ซึ่งมีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงและโทรศัพท์ด้วยค่ะ ช่องเสียบเชื่อมต่อของเขานะคะ ก็มีให้เลือกหลากหลายค่ะ ไม่ว่าจะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ สิบสอง โวลต์ แล้วก็ ยู เอส บี ค่ะ ที่เหมาะสมกับบ้านเรานะคะ ก็คงจะเป็นนี่เลยค่ะ ที่วางแก้วนะคะ มีช่องเป่าลม สามารถที่จะคงอุณหภูมิของเครื่องดื่มเนี่ยให้เย็นตลอดการเดินทางได้ค่ะ ส่วนที่นั่งแถว สาม นะคะ จะขึ้นลงสะดวกหรือเปล่า เดี๋ยวปุ๊กไปลองให้ดูเลยค่ะ
Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น คันนี้เขาใช้เครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบเรียง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ให้กำลังสูงสุดที่ หนึ่งร้อยห้า แรงม้า และเขาก็มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติแบบ สี่ จังหวะ อัตราเร่งสำหรับ Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น เนี่ยเขาให้มาพอดีครับสำหรับการใช้งานในเมือง แต่ถ้าหากต้องเร่งแซงขึ้นเขาและมีน้ำหนักบรรทุก อันนี้ต้องเค้นและรอรอบสักหน่อยครับ เกียร์ สี่ จังหวะของเขามีปุ่ม Overdrive Off ให้มาด้วยครับ ทำให้การเร่งแซงควบคุมได้ทันใจขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งการลดความเร็วก่อนเข้าโค้ง ระบบรองรับของเขาให้ความนุ่มหนึบในความเร็วที่เหมาะสม แต่ถ้าหากต้องเข้าโค้งแคบที่ความเร็วสูงนั้น ผ่อนคันเร่งสักหน่อยจะอุ่นใจกว่าครับ เมื่อเราทดสอบเบรกเนี่ยพบว่ารถคันนี้เบรกได้ดีครับ เบรกนิ่ง หยุดสั้น แล้วก็ไว้ใจได้ ที่ความเร็ว หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง เบรกได้ในระยะเพียงแค่ สี่สิบเอ็ดจุดห้า เมตรเท่านั้นเอง ต้องบอกว่าทำได้ดีเลยครับ
อีกฟีเจอร์ที่โดดเด่นของเขานะคะก็คือ G-meter ค่ะ จริงๆ ฟีเจอร์นี้เนี่ยจะพบได้ในรถซุปเปอร์คาร์หรือว่าในรถแข่งนะคะ ประโยชน์ของเขาจริงๆแล้วเนี่ยสมมติเวลาเราอยู่ในสนามแข่งค่ะ เราสามารถวัดน้ำหนักเบรกของเราได้ว่าเราเบรกหนักขนาดไหน เราเร่งแรงขนาดไหน และเราเข้าโค้งเหวี่ยงขนาดไหนนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยสำหรับรถบ้านแบบนี้นะคะ แล้วในสถานการณ์ที่เราขับปกติเนี่ยฟีเจอร์นี้อาจจะไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นักนะคะ เหมือนมีให้สำหรับลูกเล่นเก๋ๆเท่านั้นค่ะ อีกระบบที่มีประโยชน์แล้วก็สำคัญนะคะ ก็คือ Hill Hold Control ค่ะ เป็นระบบที่ช่วยไม่ให้รถไหลนะคะ เวลาที่เราต้องการออกตัวในขณะที่อยู่ทางลาดชันค่ะ
Wow.
รถคันนี้เป็นรถครอบครัวเจ็ดที่นั่ง อัตราเร่งและก็ความประหยัดเนี่ยก็ต้องบอกว่าพอตัว ส่วนเรื่องของช่วงล่างนุ่มนวลแล้วก็ขับสบาย ตอบโจทย์ทั้งทางเรียบและก็ทางฝุ่น ราคาที่เขาตั้งไว้ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน อย่างนี้ต้องบอกว่าคุ้ม
ปุ๊กว่ารถคันนี้นะคะเหมาะสำหรับคนที่ชอบรถครอบครัวค่ะที่จุคนได้เยอะจุของได้เยอะแต่ไม่เน้นเรื่องของออปชั่นโดยเฉพาะเรื่องของความปลอดภัยนะคะเพราะว่าคันนี้มีแค่ให้พื้นฐานเท่านั้นค่ะ
จะชอบหรือจะใช่รถสไตล์คุณไหม เราลองให้แล้วนะครับ
อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามตอนต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณเคยตื่นเต้นไปกับโลกความเร็วแบบนี้ไหม ความเร็วที่ดูสนุกเร้าใจ ที่แทบจะสมจริง แต่นี่ไม่ใช่โลกความเร็วสำหรับเรา สิงห์ World of Speed พาคุณก้าวสู่ สี่ สนามแข่งจริงระดับโลกแบบ Exclusive ที่สเปน ออสเตรีย สิงคโปร์ และญี่ปุ่น ก้าวข้ามทุก speed สู่ที่สุดแห่งความเร็วตัวจริง กับสิงห์ World of Speed
พบกับนิตยสารในเครือสื่อสากลทั้งสองฉบับ ฟอร์มูล่า สาระสะใจคนรักรถ Four Wheels นิตยสารสำหรับผู้รักชีวิตอิสระ ทุกต้นเดือน
ช่วงคอหอยลูกกระเดือก สนับสนุนโดย
พบกับนิตยสารในเครือสื่อสากลทั้งสองฉบับ ฟอร์มูล่า Four Wheels ทุกต้นเดือน
นอกเหนือจากการนำเสนอรถแนวคิดนะครับรวมถึงการทดสอบรถจากพี่น้องลองรถแล้วเนี่ยเราจะทิ้งท้ายกันที่สกู๊ปที่มีเนื้อหาน่าสนใจและเราคิดว่าเป็นไม้เด็ดประจำสัปดาห์สัปดาห์นี้ก็เช่นกันครับ
รถรุ่นนี้เขาผลิตออกมาได้ สามร้อยเจ็ดสิบเก้า คัน แล้วก็ประเทศอังกฤษเนี่ยบอกว่าโรงงานปิด รถรุ่นนี้ก็เลยเป็นรถที่จำกัดจำนวนอยู่แค่ สามร้อยเจ็ดสิบเก้า คันเท่านั้นเอง ในปี หนึ่งเก้าห้าหก เนี่ยเขาผลิตขึ้นมาโดยที่ตั้งใจจะสู้กับเบนซ์ รถรุ่นนี้ก็เลยกลายเป็น ถ้าพูดถึงภาษาชาวบ้านก็เรียกว่ารถรุ่นเจ๊ง คือยานยนต์เนี่ยมันไม่ใช่รถที่วิ่งบนถนนอย่างเดียวนะครับรถที่ใช้เครื่องยนต์วิ่งบนถนนเรียกว่าบกเครื่องยนต์ที่ติดในเรือก็เรียกว่าวิ่งในน้ำเครื่องยนต์ที่ติดแล้ววิ่งบนอากาศก็เรียกว่าเครื่องบินเพราะฉะนั้นคำว่ายานยนต์เนี่ยก็คือเป็นยานที่ติดเครื่องยนต์สำหรับผมเนี่ยผมถือว่ามีทั้งบกมีทั้งเรือมีทั้งอากาศเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะครับก็เป็นสิ่งที่ในงานมหกรรมยานยนต์ของเราเนี่ยเราสร้างสรรค์คือเราเริ่มจากการที่เป็นยานยนต์ที่เป็นรถยนต์และก็เมื่อสิบปีที่แล้วเนี่ยผมก็ได้สร้างตลาด motorcycle big bike ขึ้นมาสองปีที่แล้วเนี่ยเราก็สร้างตลาดเรือขึ้นมามีคนถามเหมือนกันแล้วตลาดเครื่องบินล่ะอันนี้ต่อเนื่องจะมาที่หลังครับ <laughs> มาแน่ๆครับ คือเมื่อก่อนเนี่ยผมถึงขนาดที่ว่าเวลาทานข้าวเนี่ยผมไปนั่งทานข้าวอยู่ริมถนนเนี่ยผมนั่งนับรถที่วิ่งผ่านนะครับเราเมื่อก่อนเนี่ยเรามีรถที่ขึ้นต้นด้วย for fun ก็คือมี Ford มี Folk อีกคันหนึ่ง Ford for Fiat ผมถึงกับเอากระดาษมาจดนะครับอันนี้ Ford ผ่านอันนี้ Folk ผ่านอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นคือความหลงไหลถึงขั้นว่าต้องมาศึกษาเลยนะครับแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยไอการหลงไหลมันอาจจะมากขึ้นคือผมเข้าไปถึงจุดลึกเลยอย่างเช่นรถโบราณที่ผมเป็นเจ้าของอยู่เนี่ยยังมี passion อันนั้นอยู่แต่ว่าการที่เราไปเพ่งในรถปัจจุบันเนี่ยมันอาจจะน้อยลงอย่างเช่นว่ารถไฟฟ้าเนี่ยตอนนี้มีอะไรที่ควรจะต้องเดี๋ยวนี้เลยหรือว่าจะให้รอนิดหน่อยไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยผมจะเป็นคนที่วิเคราะห์แต่ที่จะเข้าลึกไปว่าไอ้ไฟฟ้าคันนี้นี่มันกี่กิโลวัตต์ชั่วโมงชาร์จไฟยังไงต่างเนี่ยไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ย passion ผมจะไปไม่ถึงตรงนั้นแล้วแต่เป็นเรื่องของพนักงานกับเรื่องของลูกๆที่เขาจะดูแลกันครับ สิ่งแรกเลยที่ต้องทำคือต้องมองบุคลิกตัวเองก่อนว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ใช้รถแบบไหนนะครับคนที่ใช้รถในเมืองมากกว่าหรือว่าเราชอบเดินทางไกลเดินทางไกลเนี่ยเป็นทางสะดวกเป็นทางไฮเวย์หรือเราชอบทางที่ทุรกันดารหรือเราชอบเดินทางที่เป็นครอบครัวสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันตัดสินโดยลักษณะของรถด้วยอย่างของผมเนี่ยในครอบครัวผมมีอยู่เก้าชีวิตละตอนนี้เวลาไปไหนผมก็ต้องหารถที่บรรทุกได้เก้าคนก็ต้องเป็นเป็นรถตู้รถ เอ็ม พี วี หรืออะไรแบบนี้นะครับสมมุติว่าเราเป็นคนที่ใช้รถในเมืองส่วนใหญ่ก็รถไม่ต้องใหญ่ก็เป็นเก๋งเล็กอะไรแบบนี้นะครับอันดับสองก็คือต้องดูว่าราคาที่เรารับไหวโดยเฉพาะเวลามาซื้อในงานมหกรรมยานยนต์เนี่ยเราสามารถเลือกได้ไงว่าราคาขนาดนี้โปรโมชั่นขนาดนี้เนี่ยไปมองอีกยี่ห้อหนึ่งรถแบบเดียวกันราคาอาจจะถูกแพงกว่าหรืออะไรโปรโมชั่นดีกว่า เลือกได้ ตรงนี้เนี่ยครับผมว่ารู้จักตัวเองแล้วก็ไปเลือกหาสิ่งที่ตัวเองชอบสิ่งที่ตัวเองต้องใช้งานมากแล้วก็ซื้อนั่นคือรถคันแรกของเราครับ รถคันโปรดคันแรกของผมนะครับก็คือเป็นรถ เอ็ม จี เป็นรถที่ผลิตในปี หนึ่งเก้าสามเก้า รถเนี่ยเป็นรถที่ทางฟีว่าเนี่ยเขาแบ่งออกว่าเป็นรถรุ่นก่อนสงครามนะครับคือจริงๆช่วงนั้นเนี่ยในปี หนึ่งเก้าสามหนึ่ง ถึง หนึ่งเก้าสี่ห้า เนี่ยมันเป็นรุ่นก่อนสงครามและระหว่างสงครามด้วยแต่ระหว่างสงครามเนี่ยไม่มีบริษัทไหนผลิตรถอยู่แล้วก็เลยเรียกว่าเป็นรุ่น pre-war car ก่อนสงครามนะครับ เอ็ม จี ก็เป็นตัวย่อของ Morris Garage สมัยก่อนส่วนใหญ่ก็เป็นรถสปอร์ตแบบนี้นะครับรถคันนี้มีประวัติที่น่าสนใจคือในสมัยนั้นเนี่ยที่เขาทำเนี่ยนะครับประเทศอังกฤษเริ่มก้าวเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่สองรถรุ่นนี้นะครับซึ่งเป็นโมเดล T เนี่ยเขาผลิตออกมาได้ สามร้อยเจ็ดสิบเก้า คันแล้วก็ประเทศอังกฤษเนี่ยบอกว่าโรงงานปิดเปลี่ยนมาทำอาวุธแทนรถรุ่นนี้ก็เลยเป็นรถที่จำกัดจำนวนอยู่แค่ สามร้อยเจ็ดสิบเก้า คันเท่านั้นเองนี่ที่เห็นนี่นะครับคือโลโก้ของ เอ็ม จี เนี่ยก็นี่คือ เอ็ม จี Morris Garage นะครับแล้วก็ดูความใหม่ของไฟกริลหน้าเนี่ยเราพ่นเป็นสีแดงเลยก็เหมาะกับเบาะอย่างหน้าปัดนี่นะครับก็จะสังเกตว่าเป็นหน้าปัดที่เหมือนจริงเลยนะครับบางอันเนี่ยเป็นอันที่เราซื้อมาใหม่แล้วก็ดูตัวพวงมาลัยพวงมาลัยนี่ก็ของเขาเลยนะครับทุกอย่างในนี้เนี่ยไม้ก็ยังเป็นไม้เดิมอยู่เพราะฉะนั้นดูแล้วเนี่ยความเป็น เอ็ม จี มันเหมือนกลับคืนชีวิตมาใหม่เลย ตรงนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ดูแล้วชอบมาก ถามถึงรถคันที่สองที่ผมชอบนะครับ รถคันนี้ครับเป็นรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู รุ่น ห้าศูนย์สาม คูเป้ โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมชอบรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าคันนี้เนี่ยชอบเป็นพิเศษเนื่องจากว่าในปี หนึ่งเก้าห้าหก เนี่ยซึ่งเป็นปีที่เขาผลิตรถรุ่นนี้เนี่ยนะครับเขาผลิตขึ้นมาโดยที่ตั้งใจจะสู้กับเบนซ์เขาทำขึ้นมาแต่ปรากฏว่าราคาเนี่ยสู้เบนซ์ไม่ได้ทำขึ้นมาได้ สี่ร้อยสิบเจ็ด คันต้องเลิกทำรถรุ่นนี้ก็เลยกลายเป็นถ้าพูดถึงภาษาชาวบ้านก็เรียกว่ารถรุ่นเจ๊งนะครับแต่สำหรับคนสะสมเนี่ยเป็นรถรุ่นพิเศษเพราะว่าที่เขาผลิตขึ้นมาเนี่ยแค่ สี่ร้อยสิบเจ็ด คันแล้วก็เลิกกลายเป็นรถที่หายากและใน สี่ร้อยสิบเจ็ด คันเนี่ยนะครับเป็นรถที่เป็นคูเป้เนี่ยครึ่งหนึ่งโดยประมาณก็คือ สองร้อย นิดหน่อยคันและตอนนี้เรากลายเป็นรถคันเดียวในเอเชียครับที่เป็น ห้าศูนย์สาม คูเป้ครับ
หากคุณมองว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe Channel นี้นะครับ รวมถึงกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปถัดไป ส่วนใครที่ทำแล้วนะครับ ก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้นะครับ แล้วก็ส่งมาอวดกันนิดนึงที่ Inbox Fanpage ของเรานะครับเผื่อทางทีมงานของเราจะใจดี แล้วก็ส่งของรางวัลไปให้ใช้กัน และก่อนจะจากกันไปนะครับ ใครที่พลาดชมรายการสัปดาห์กันก่อนก็ฝากติดตามย้อนหลังกันด้วยนะครับ รายการของเราตอนล่าสุดนะครับอยู่ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็สกู๊ปของเราล่าสุดอยู่ฝั่งนี้ วันนี้ทีมงาน Carnatomy ทุกคนรวมถึงผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ